เจริญพร ยามบ่าย นะวัน อาทิตย์ก็วันนี้ก็ตรงกับวันพระด้วย นะก็เหมือนเดิมนะเราจะ มาใช้เวลา ปฏิบัติร่วมกัน ในภาคบ่าย นะก็ นับจากนี้ไปนะจนถึงเวลาสี่โมงเย็น นะเป็นชั่วโมง แห่งการ กลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง นะอย่างเต็มที่ นะ เราก็จะใช้เวลาร่วมกันนะสองชั่วโมง นะที่เราจะ ไม่ส่งจิตของเราออกไปภายนอก นะจะกลับเข้ามาอยู่กับ กลไกการทำงาน ของร่างกาย และจิตใจของตนเอง โดยที่เราจะปล่อยให้ร่างกาย นะเป็นไปตามธรรมชาติ หายใจไปตามปกติ ตามธรรมชาติ จิตใจของเรา ก็ให้มันทำงานไปตามธรรมชาติเหมือนกัน นะจิตใจที่จะเป็น จิตที่ใช้ในการฝึกปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนา ในเบื้องต้น นะเราก็จะต้องมี ความเข้มแข็ง ความมั่นคง ในระดับหนึ่ง นะ นะมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยโดยสภาวะจิตใจ ของ คนทั่วๆไป นะมันจะ เปราะบาง นะไม่เข้มแข็ง นะอ่อนโยนอ่อนไหว นะมันก็จะ โดนความคิดนึกปรุงแต่ง นะดึงให้เรา นะไปอยู่ ในการควบคุมของมัน นะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้น นะเราจึงต้องมีที่เกาะ ที่ยึดเอาไว้ก่อน นะเราก็จะใช้ เครื่องมือที่ ง่ายที่สุด นะที่มีอยู่กับทุกคนอยู่แล้ว นะก็คือลมหายใจ นะลมหายใจ ตามธรรมชาตินี่แหละ นะจะพาให้จิตของเรา เข้าไป ค้นหาความจริงของตัวเอง นะเข้าไปเจอไปเจอ ธรรมชาติ ที่มันอยู่ภายในจิตใจของตัวเรา นะให้ลมหายใจตามธรรมชาตินี้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของเราในเบื้องต้น เกาะติดกับลมหายใจอย่างต่อเนื่องไป จิตที่สามารถอยู่กับลมหายใจได้ มันก็จะค่อยๆสะสม กำลังขึ้นมานะสะสมความ มั่นคงขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย ก็ต้องใช้เวลานะเราจะรีบร้อนในการทำความเข้มแข็งให้กับจิตใจเนี่ย นะมันจะรีบร้อนไม่ได้ นะต้อง ใจเย็นๆนะค่อยเป็นค่อยไป นะเสมือนหนึ่งเรากำลังสะสมพลังงาน นะด้วยการ ค่อยๆเติมมันเข้าไป นะโดยการ อยู่นิ่งๆสบายๆนี่แหละ นะสภาวะจิตที่ผ่อนคลาย แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็มีธรรมชาติความเป็นผู้รู้ นะมีสติ อยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่องนี่แหละ มันจะทำให้จิตของเราเข้มแข็งขึ้น มั่นคงขึ้น หนักแน่นขึ้นนะเป็นลำดับลำดับไป เรามีเวลาอยู่ด้วยกันตรงนี้สองชั่วโมง นะก็ สำหรับผู้ที่ ยังไม่เคยผ่านคอร์สวิปัสสนาเนี่ย ให้เราอยู่กับลมหายใจไปอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ สังเกตลมหายใจของตัวเอง นะไม่ใช่แค่ว่า อยู่กับลมไปเฉยๆนะให้ลองสังเกต ลักษณะของลมหายใจ เมื่อการเวลาผ่านไป นะสภาวะของจิตใจที่ค่อยๆสงบขึ้น นะลมหายใจของพวกเราก็จะ ละเอียดมากขึ้น มันจะนิ่งมากขึ้น จิตที่ ค่อยๆสงบเนี่ย นะมันก็จะ มีผลสัมพันธ์สืบเนื่องกับการทำงานของร่างกายโดยรวม นะลมหายใจก็จะเบาละเอียด ความคิด ก็จะผุดปรากฏขึ้นมา ดึงเราออกไปจากการรู้ลมหายใจ นะเราก็นึกได้เมื่อไหร่ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง นะรักษาสมดุล ความเป็นปกติ ความเป็นผู้ รู้เฉยๆนะจิตจะคิดนึกปรุงแต่ง เราก็รู้ว่าจิตนึกคิดปรุงแต่ง แล้วก็หยุดอยู่แค่รู้ นะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ นะทุกครั้งเลย รักษา อุเบกขาของจิต นะคือความ นิ่งเฉย นะจิตมันจะคิด เราก็นิ่งเฉยไม่เป็นไร นะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่รู้ทันว่าจิตไหลไปคิด ร่างกายนั่งไปนานๆมันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรก็ตาม เราก็จะนิ่งเฉยเหมือนกัน นะเราจะใช้ ร่างกายนี้ เป็นเครื่องมือในการฝึกจิตฝึกใจของตัวเรา รักษาความนิ่งของร่างกาย ถ้าเป็นไปได้ นะเราก็จะ ไม่ขยับร่างกาย นะจะดูมันไปเรื่อยๆนะไม่ว่า ความปวดเมื่อยเกิดขึ้น ความรู้สึกคันบ้าง ความรู้สึก อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น พยายามให้เรา อยากที่จะขยับขยื่นร่างกายเนี่ย ให้เราอดทน นะอย่าเพิ่งรีบขยับทันที นะให้ดูมันไปก่อน นะใช้ความรู้สึกทุกชนิดที่เกิดขึ้น นะเป็นเครื่องมือในการฝึกความอดทน ฝึกความเข้มแข็งของจิต นะถ้าจิตของพวกเราเนี่ย นะสามารถ อยู่กับความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกไม่ดีทั้งหลาย และยังคงนิ่งอยู่ได้ จิตของพวกเรา นะ มีพลังมากขึ้น นะมันเข้มแข็งขึ้น นะมันได้รับการฝึก ความอดทน นะขันติบารมี เกิดขึ้น นะโดยที่เราไม่รู้ตัว นะมันเข้มแข็งขึ้น แล้วเราก็ยัง มีความตื่นรู้ ดูความ เจ็บปวด ดูความรู้สึกทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็รักษา อุเบกขาของจิตเอาไว้ ทุกขณะจิตที่เราสามารถรักษา อุเบกขา คือความนิ่งเฉย พร้อมกับมีสติอยู่กับความรู้สึกต่างๆเนี่ย นะนอกจากได้ความเข้มแข็งของจิตแล้ว มันยังได้ เรียนรู้ ธรรมะ นะจากประสบการณ์ตรง นะธรรมะ ที่ แสดงกฎธรรมชาติให้เราได้มีประสบการณ์ นะว่า มันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น นะและมันก็ดำรงอยู่ และในที่สุด มันก็จะดับสลายลงไป นะถ้าเรา สามารถอดทน อยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นได้ เห็นกระบวนการเกิดขึ้นมา กระบวนการตั้งอยู่ และดับสลายลงไปได้ นะด้วยจิตที่ยังคงนิ่งอยู่ได้ นะจิตมันได้ปัญญาด้วย นะได้ความเข้าใจ ได้มีประสบการณ์กับธรรมะที่เป็นของจริง นะจิตจะเข้มแข็งขึ้น นะจิตจะมีภูมิต้านทาน นะในโอกาสต่อๆไป นะไม่ว่าจะอยู่ในการปฏิบัติแบบนี้ หรืออยู่ในชีวิตจริงชีวิตประจำวันที่เราต้องไปเจอเจอกับ เรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ไม่ดีทั้งหลาย ที่ทำให้เรารู้สึก ไม่ชอบไม่พอใจ เกิดความรู้สึกขัดเคืองหงุดหงิดรำคาญเนี่ย เมื่อเราเคยผ่านความ ทุกข์จากการปฏิบัติ ความรู้สึกบีบคั้นต่างๆในการมาปฏิบัติแบบนี้เนี่ย เราจะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ นะ เจอเรื่องไม่ดีเจอเหตุการณ์ไม่ดีในชีวิต เจอคน ที่ทำให้เราต้องเกิดความรู้สึกไม่ดีทั้งหลาย สิ่งที่เราฝึกกันตรงนี้ มันจะ ช่วยเราได้ นะ มันจะมีความรู้สึกในส่วนลึกของจิตว่า เราเคยเจอเรื่องหนักๆมาแล้ว เรื่องแค่นี้ เดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไป นะ เราก็จะรักษาความนิ่ง ความเป็นอุเบกขาของจิตเอาไว้ได้ ในชีวิตจริงด้วยนะ นะเพราะฉะนั้นเรามาใช้เวลา อยู่กับตัวเอง อยู่กับร่างกายที่ทำงานตามธรรมชาติ อยู่กับจิตใจของตัวเรานะที่ค่อยๆมีพัฒนาการขึ้นไป นะพัฒนาการในการฝึกปฏิบัติ นะมันอาจจะไม่ใช่ ความสงบเป็นสมาธิเพียงอย่างเดียว นะเราต้อง นะเราเวลาฝึกปฏิบัติเนี่ย เราจะต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า บางทีบางครั้ง นะจิตมันก็สงบ บางทีบางครั้ง จิตมันก็ไม่ได้สงบแบบที่เราเคยได้รับความรู้สึกสงบมานะ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะไม่ใช่ว่าทุกชั่วโมงที่เรามาปฏิบัติ มันจะสงบ มันจะนิ่ง มันจะเบาสบายเพียงอย่างเดียว เราต้องเข้าใจกฎของธรรมชาตินะว่า จิตมันก็เป็นธรรมชาติที่เป็นอนัตตา นะเราไม่ได้เป็นเจ้าของจิตดวงนี้ นะจิตมันมีธรรมชาติ ของมันเอง นะถ้ามันมีเหตุแห่งความสงบ จิตมันก็จะสงบ แต่ถ้าเหตุแห่งความฟุ้งซ่านยังมีอยู่ จิตมันก็จะยังไม่สงบ นะเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง ใจเย็น แล้วก็ ทำหน้าที่ของเราเท่านั้น นะจิตจะสงบหรือไม่สงบ ก็ให้มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของจิต นะเราทำหน้าที่ของเราก็พอนะ นะ ส่วนใหญ่พวกเราก็ปฏิบัติกันมาสม่ำเสมออยู่แล้วนะก็รักษาการปฏิบัติที่เราชำนาญกัน นะใครที่เคยผ่านคอร์สวิปัสสนามาแล้ว เมื่อรู้สึกว่าจิตเริ่มนิ่งสงบในระดับหนึ่ง ก็ เข้าไปสังเกตเวทนานะความรู้สึก ที่เกิดขึ้น นะตั้งแต่บนสุดของศีรษะ นะลงไปจนถึงปลายเท้า นะใช้เวทนาทั้งหลายที่เรารับรู้ได้ เป็นเครื่องมือในการเจริญสติ นะแล้วก็รักษาอุเบกขาของจิตเอาไว้ตลอดการปฏิบัติ นะเราก็จะ มีสัญญาณนะอาจารย์จะมีสัญญาณเหมือนเดิมนะบ่ายสามโมง แล้วก็พักเบรกสิบนาที นะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งบ่ายสามโมงสิบนาทีจนถึงสี่โมงเย็น นะส่วนใครที่ ต้องการปฏิบัติต่อเนื่องนะก็ปฏิบัติได้จนถึงเวลาสี่โมงเย็น